เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่แฟนๆจับตามองความสัมพันธ์ในช่วงนี้สำหรับคู่ของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเอวา และเนทมายเมทเน็ตเหตุช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยมีภาพและคลิปของทั้งคู่ขณะอยู่ด้วยกันออกมาให้แฟนๆฟินกันเลย กระทั่งล่าสุดเนทมายเมทเน็ตได้เคลื่อนไหวผ่านโพสต์ระบุว่าได้ยุติความสัมพันธ์กันแล้ว ช่วงนี้เห็นว่ามีข่าวออกมาหลายอย่าง เลยอยากขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงให้แฟนคลับเนทและเอวาทุกคนทราบว่า ผมตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้องเอวา ซึ่งนี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยเอวาเป็นคนที่ดี และผมก็ยังคงห่วงใยน้องเสมอ ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่า เราทั้งคู่จบความสัมพันธ์ เพราะอะไรขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน และขอให้แฟนๆเราทั้งคู่ยังคงจะ support พวกเราทั้งคู่ต่อไป ผมและเอวาเราจากกันด้วยดี และจะยังคงให้กำลังใจกันและกันในเส้นทางของตัวเองขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้าใจ และเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ ในขณะที่ฝั่งของเอวาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับความรัก ความหวังดีทุกอย่างที่ทำเพื่อหนูเสมอมาพี่เนตรเป็นผู้ชายที่ดีมากๆพี่เนตรจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของหนูเสมอรักเสมอค่ะ และขอบคุณทุกคนที่รักพวกเราชาวเนวาทุกคนด้วยนะคะขอโทษ ด้วยที่อาจจะทำให้ผิดหวัง และขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้พวกเราด้วยนะคะ หนูก็จะมีแต่ความหวังดี และรอดูความสำเร็จของพี่เสมอขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับทุกอย่างค่ะ